ครับ สวัสดีวันลอยกระทงนะครับ นี่ก็ที่แม่น้ำนะครับ แม่น้ำตาปีนะครับ หลังจากลอยกระทงเสร็จนะครับ อ่า บริเวณท่านฤทธิ์นะครับ อ่าฮะ นี่เราก็มาดูกันนะครับว่า <coughs> หลังจากการลอยกระทงเสร็จนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับ อืม
โอ้ เดี๋ยวปกติจะถึงว่าเรือนโยก อืม ตีสิบเอ็ด ตีสิบเอ็ดตีเต็มดีก็
ขณะนี้ก็เวลาตีห้าห้านาทีนะครับ ครับก็ คนก็จะนิยมมากันนะครับที่นี่ อ่า บริเวณและละแวกของ อ่าแม่น้ำตาปีนะครับ นี่ก็บริเวณท่านฤทธิ์นะครับ สะพานนฤทธิ์นะครับ เอ่อ มันข้างลึกไม่ได้ได้สร้างเสร็จดีนะครับ เป็นปัญหานะครับ อืม ก็จะข้ามไปทางฝั่งนู้นนะครับ สะพานนฤทธิ์เหลือแต่ทางท่านฤทธิ์นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปดูโดยรอบแล้วก็เข้าตลาดกันสักหน่อยนะครับ อืม <laughs> ก็ยังมีการยังสามารถลอยกระทงกันได้นะครับ ก็ อ่า <coughs> ถือว่ามาทันนะครับ อืม ยังอยู่ในพิธีนะครับ <laughs> อ่า มีการมาลอยกระทงกันนะครับ ก็จะเดินยาวไปอีกสักพักนะครับ ตรงปลายไฟนี่นะครับ อืม <laughs> อ่า อ่าครับ อ๋อ ยังตั้งวง อ่าครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปดู ทางตลาดกันดีกว่านะครับ อ่า รอสิบครับ ตรงนี้มีป้าย ก็ผู้คนจะมาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเช้าๆนะครับ <laughs> อ่า เจ๊กับงานวันลอยกระทงนะครับ ช่วยกวาดขยะนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นกันฝั่งในตลาดดีกว่านะครับ อืม ร้านกาแฟนะครับ ข้าวต้มฝั่งตรงข้ามนะครับ <laughs> <laughs> เช้าครับ ลาดหลังบ้านดอนนะครับ อ่า เราเดินเข้าไปในตลาดกันดีกว่านะครับขณะนี้ ครับตลาดนี้คือตลาดศรีไชยานะครับ <laughs> อ่า อ้าวปันนี้สวัสดีครับ
อ้าววันนี้เพิ่งมาไวจังอันนี้
มา
ไปแน่
เนี่ยมาที่เขาลอยกระทงกันเนี่ย
อ๋อ
มดไม่น่ะนี่
โอ้ค่ายดีอย่างเร็วใหญ่เอ้ย ไม่พอ
อ๋อ ถ้าที่ไหนริมน้ำเนี่ยเหรอ
เล็ก ใช่แค่วันอาทิตย์
อืม
ของยายอ่ะ
เหยียบมาป่าชามดนะแต่ว่า
อื
เขาก็ไม่จัดงานก็ลำพูนนะ
ม
เออไม่ได้จัดงานนะ
เดี๋ยวผมไปที่โกลิก่อนว่าเดี๋ยวผมมาปันนี้
ครับครับ
<laughs>
เอ้ยอ่ะมาผม
ดีครับ <laughs> กระจายกินข้าวยังเนี่ย กินข้าวหรือยัง กินข้าวแควแล้วนะลุย
ยัง ไปนี่ฮะ
มาจนไม่อยู่วะเนี่ย
เอา
มีทำกินมั้งเออ
นี่
นี่ให้ผมทำกินคำดิเป็นอ่าขอบคุณครับ
ครับ ผม
ไปเล็กเป็นนี่แหละ
อย่างไร
ผมงอกไปแล้วผม
เออผมเอาเร็ว
อืม
เมื่อยอมเลย
คนละใบอ่ะ
เอา
ขอบคุณครับ
เอา
<laughs>
เจ้าดีอ่ะ
อืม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 
แม่ตื่นขึ้นมาอาบน้ำหนูกิ๊กวิ่งลงเลย
สวัสดีครับ
วิ่งไปไหนอ่ะ
เนี่ยมาเที่ยวเนี่ย
อ๋อมาเที่ยวมันวิ่งลงมาจากรถมันว่าหนูตกใจหนูฝันเห็นนั่นหน่อยมาบ้านเราก็ มันวิ่งออกมาหน้าตาตื่นนะแม่ถึงแม่ถามมาทำไมอ่ะ หนูว่าน้าหน่อยรู้ว่าน้าหน่อยตาย หนูว่าเข้าบ้านไม่ได้แน่นอนแต่น้าหน่อยเข้าได้นะในบ้านนะพม่านั่งยืนรอหน้าประตูลง น้าหน่อยเดินเข้ามานั่งเดินเข้ามาเลย ผมหนูถามว่าน้าหน่อยจะเอาอะไรอ่ะเดี๋ยวไปเรียกยายมา
ฮะ
โมกันแล้วอ่ะ เราโดนนี่เดียว
เนาะ
จะเอากี่ศอกแบ่งแม่ได้หมด
เก่งไม่เก่งเลย
อ่ะเขาไอ้เจ๊น้อยมันไม่มาวันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันพระ
อ๋อมาตอนสายเหรอ
ไม่มาวันนี้ ทำไมจะเสื้อหมูเหรอ
อืม น้ำมันหอยบ้านอาเกาขวดเท่าไหร่อ่ะ
อะไรอ่ะ
น้ำมันหอยอ่ะ
ยี่ห้าบาทรอนละยี่ห้าบาทปกนึงก็ยี่ห้าบาท
อ๋อ มันเท่ากันเลย
ราคาเท่ากันแต่เป็นปุกน่าจะเยอะกว่าไหม
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา เอ๊ะน้ำตาลนั่นมันกี่ตังอ่ะ
น้ำตาลโลอันนี้สามสิบสี่สี่สิบ
เนี่ย
อ่านี่โลสามสิบสี่นั่นครึ่งโลสิบเจ็ดบาท
เนี่ยนี่ เดี๋ยววันนับแป๊บเดียว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แม่ไม่มาเลย
ไม่ไม่ไม่ได้มาช่วงนี้เนี่ยเออมันหากับข้าวไง
ไม่ไปบวชอยู่วัดอะไรแล้วนะที่นู่น
อืม
การดิดแช่
ยอมปักเปิดบ้านในอ่ะงั้นปกบ้านในอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมาเอา รับจ้างอยู่นี่ทุกวันหัวรุ่งอ่ะ ตอนหัวรุ่งอ่ะ
โอ้ย เชิญค่ะ
นี่ครับ อ่าบะจ่างน่ากินนะครับ อืม เอาจิ๋ว แต่รถวัดดีครับ นี่มาเตี๋ยวสิโกลิ
โกนี่เหรอ
ครับ <laughs> ตื่นแต่เช้าเลยพี่สอนมังนี่ ครับในตลาดสดเทศบาลสุราษฎร์วันนี้วันพระนะครับ
ได้ค่ะทำปลากันเออลูกเพื่อไว้นะว่าจะทำน้ำจิ้มกัน
เดียวไม่เหรอ
เกิดลิมิตทำกินมั้งเออ
เนี่ย เอากี่ใบอันนี้นี่ลุงก็
อ้าวสวัสดีครับ
ลุงก็เก็บไม่ได้เผื่อตั้มเลยสักสองใบได้นะจะเยอะๆเหมือนจะมาซื้อไปซื้อ
อืม อืม
เยอะๆหมด
นู่น
อืม
แต่เยอะๆไม่มี
ได้ยังไม่มีสักสองใบอะไรได้
สองใบได้เพราะเอามาน้อยกว่านี้
นี่
อืม
ได้ไหมอ่ะนู่นนู่นลุงลุงขอบขอบคุณเนี่ย
ได้ครับ ขอบคุณครับ
เออนี่นี่นี่
เอามาน้อยอ่ะ
อ๋อ
เยอะๆไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวผมจะซื้อเองผมไปงานผมถึงมาฝากกินบ้างนะ
เออไม่เปลือเลยนี่เอามาน้อยเลย
นี่เอามาน้อยวันนี้ ลุงก็เก็บมาพอดี
อืมอืมอืม
ไม่ไปไหนไม่ออกมาหลายวันแล้วแม่สบายดีนะ
สบายดี
มาเยี่ยมแม่มาบ้านบ้างวะ
มาอะไรนะ
แม่กลับมาที่บ้านบ้างไหม
ไปไม่ค่อยได้มาแล้วหวังนี้อ่ะ
งานเยอะทอดกฐินเลย
เออ
ก็จะกลับบ้านแล้วให้ได้หมดเลยแต่นี่มันไม่ได้ก็
อืม
นี่ตั้มตีลุง ง่วงนอนแล้ว
อืม
รถต้องปัญหา
เดินทางยังอะโก้
ครับ
ไม่เดินทางนี้ยังไม่ฝากด้วยได้ไหม
ได้
วันนี้คุณปัญหามาเราซื้อสามกิโล รถจอดอยู่หน้า
จ้านี่ทางเข้าทางที่จอดรถจ้าอ่า แค่นี้แล้วกัน
แต่ว่าไม่เป็นไร เอาไปใส่แกเย็นเลยนะ สามสิบสี่ แต่สามสิบสี่บ่อย
ได้แล้วเลยโอ้
ไม่ไม่ให้มัน
ร้อน